พวกมันรู้ความลับของพวกเราได้อย่างไร เราอาจมีไส้ศึก
ไส้ศึกต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พวกเรา แต่มันอยู่ใกล้เรามากที่สุด จนพวกเราเผลอมองข้ามมันไป
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ รู้ดีหนทางที่ใจเลือกเดินมันหนักแค่ไหนต้องมีบาดแผลมันสักเท่าไรไม่เคยรีรอร่างกายบอบช้ำยังไงไม่ทำให้ใจฉันท้อเดิมพันชีวิตที่เหลือเพื่อเธอที่อยู่ข้างหลัง ฉันยังหวังจะเดินมุ่งไป และจะทำมันสุดใจแม้ต้องหกล้มสักเท่าไรชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสักวันต้องเจอปลายทางที่สองเราเคยฝันไม่เสียดายอะไรจะไปจะเสี่ยงเพื่อสักวัน วันที่เรายังหายใจวันที่งดงามวันที่พบแสงสว่างตายเป็นตายคือจะขอสู้ด้วยหัวใจ ถึงยังไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนบางทีสุดท้ายไม่ได้อะไรก็ยังภูมิใจที่สุดอย่างน้อยได้ทำเพื่อคนที่ใจฉันรักจะฝ่าพายุด้วยแรงศรัทธาและเชื่อสักวันฉันยังหวังจะเดินมุ่งไป และจะทำมันสุดใจแม้ต้องหกล้มสักเท่าไรชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสักวันต้องเจอปลายทางที่สองเราเคยฝันไม่เสียดายอะไรจะไปจะเสี่ยงเพื่อสักวัน วันที่เรายังหายใจวันที่งดงามวันที่พบแสงสว่าง ตายเป็นตายก็จะขอสู้ด้วยหัวใจ
สนับสนุนโดย 4G Plus จาก TrueMove Edge Corolla Altis ใหม่
ช่อครับ ช่อครับคือ
ช่ออยากพักค่ะ ช่อ กลับมาแล้วลูก หิวไหมทานมาหรือยัง
ทานแล้วค่ะ
ช่อ ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ช่อขอตัวก่อนนะคะ
ช่อ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ร่วมมือกับคุณ
แหมอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธสิคะ เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาหาคุณใหม่ก็ได้
เวลาของผมเนี่ย มีสำหรับคนไข้นะครับ ไม่ใช่เรื่องบ้าๆแบบนี้
พอดีช่อมีธุระค่ะ
ให้ผมไปเป็นเพื่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคือ ช่อจะไปหาผู้พันนาวินที่บ้าน ช่อไปก่อนนะคะ
ผมแค่จะโทรมาบอกคุณว่า ช่อฟ้ากำลังไปหาผู้พันนาวินที่บ้าน ถ้าคุณมีคนฉลาด คุณรู้นะครับ ว่าควรจะต้องทำอะไร ผมจะถ่วงเวลาไว้ให้ครับ ผมกลัวว่าถนนใหญ่รถจะติดอ่ะ ก็เลยมาทางนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หมอเจตหวังดีนี่คะ เราแค่โชคไม่ดีเท่านั้นเองค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับแผนของเรา
เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ คุณทำได้ยังไงอ่ะ
ปริยา
อ้าว พี่นาวิน
ปริยา เป็นอะไรหรือเปล่า
สงสัยพี่ย่าจะเรียนทำขนมแล้วก็อยู่หน้าเตานานไปหน่อยนะคะก็เลยทำให้หน้ามืด นี่ค่ะพี่ย่ามาฝาก
ขอบคุณมากนะครับเอาปริยา ปริยา ถ้าทางไม่ค่อยจะไหวนะเนี่ย เข้าไปข้างในก่อนดีกว่าไหม
ค่ะ พี่นาวินคะ ชาเนี้ยหอมมากเลยนะคะ ลองทานไหมคะ นะคะ
ก็ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ
พี่นาวินน่ะน่ารักเสมอเลยนะคะ
ปิยะ ปิยะ ปิยะเป็นอะไรอ่ะ หืม
สงสัยปีย่าจะอยู่หน้าเตานานไปหน่อยอะค่ะ ก็เลยหน้ามืด
ผมยอมรับนะ ว่าผมมองคุณผิดไป คุณ ฉลาดกว่าที่ผมคิดไว้มากเลย
ฉันเองก็ต้องยอมรับค่ะว่ามองคุณผิดไป ตอนแรกเนี่ยปีย่าคิดว่าคุณจะไม่ยอมร่วมมือกับปีย่าซะแล้ว
คือผม
อย่าคิดมากไปเลยค่ะ อีกไม่นานถ้าเกิดคุณได้เป็นแฟนกับคุณหมอช่อฟ้า คุณจะรู้ว่าคุณตัดสินใจไม่ผิด แค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
โทษทีนะนาวิน ฉันจำเป็นต้องทำ
มันมีปัญหาอะไรเหรอ
มีสิ ผมอยากได้ส่วนแบ่งของผมเร็วๆ
ใครๆก็อยากได้เงินเร็วๆทั้งนั้นแหละ แต่อย่าลืมสิว่า แต่ของมันเยอะ เงินมันมากตาม การปล่อยของมันก็
ฉันมีงานให้พวกแกทำ ฉันเข้าใจนะว่าฉันเป็นคนใหม่ พวกแกคงไม่เต็มใจที่ทำงานให้ฉัน แต่งานนี้ง่าย ถ้าทำสำเร็จ เราจะได้เงินกันทุกคน
งานอะไร
สืบหาจุดอ่อนของไอ้นาวิน
การที่จะหาจุดอ่อนของไอ้นาวิน ไม่ง่าย
แต่ต้องหาให้เจอ เราถึงจะชนะมันได้
นี่เมื่อไหร่คนที่พวกนายนัดจะมาเนี่ย
คงอีกไม่นานแล้วครับ มาแล้วครับหัวหน้า
สวัสดี everybody รอกันนานไหม
ได้เรื่องยังไงบ้างครับ
ผมมาที่เนี่ยนะ เพื่อทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ผมรู้แล้วว่าไส้ศึกของพวกคุณคือใคร
ใคร
คนนั้นก็คือ
เป็นไปไม่ได้
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสหมูสับ
ผมรู้แล้วว่าไส้ศึกของพวกคุณคือใคร
ใคร
คนนั้นก็คือ ผมให้คุณทายดีกว่า